ร้าน Bubble Shop ไก่ตันคุ้มๆ เริ่มต้นแค่ สิบ บาท มีบริการ gift game pass Blox Fruits หรือ The Strongest Battleground ด้วยแบบสะดวกสุดๆ แค่พิมพ์ชื่อในเกม หรือถ้าหากว่าอยาก level up ไวๆ หาไอเทม map Blox Fruits หรือ map Fisch แล้วก็มีบริการฟาร์มหลากหลายให้เลือกอีกเพียบ ปลอดภัย ส่งของไว บริการครบจบในที่เดียว แวะไปดูก่อนได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับเอาละครับสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรากลับมากับ map Blox Fruits อีกแล้วนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเปิดกล่องนะครับ เป็นกล่องลุงอันนี้ Gift Secret นะครับทั้งหมด พัน กล่อง เนื่องจากผมจะต้องหาแหวนของอาร์นอสนะครับเผื่อแฟนผมเนี่ยกลับมาเล่นนะครับก็มาดูกันนะว่าในวันนี้ พัน กล่องนะครับมันจะ drop หรือเปล่า ซึ่งวิธีการหากล่องนี้นะครับเราก็สามารถหาได้จากการตีบอสเลยนะครับเป็นบอสใหม่ที่เกาะนู้นนะครับ Island Limited เราต้องใช้เป็นในเรื่องของ Orb Demon นะครับหรือว่า Demon Orb นั่นแหละนะครับอันนี้เอาไปเสกนะครับก็จะ drop เป็นในเรื่องของกล่อง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้ามีคูณสองอย่างนี้นะฮะน่าจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์นะก็คือน่าจะ drop หนึ่งร้อยอ่ะตีหนึ่งตัวได้แน่นอนการันตีอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับเพราะบางทีเนี่ยผมตีไปมันก็ไม่ drop นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับถ้ามีคูณสองก็เท่ากับหนึ่งร้อยนะฮะก็คือการันตีซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าทำไมบางทีเนี่ยมันก็ไม่ drop นะครับทั้งที่เรามีคูณสองเดี๋ยวลองนะฮะลองเสกดูนี่ครับผมเป็นบอสตัวนี้เลย มาดูว่าผมจะ drop หรือเปล่านะครับกด skill V เลยครับ one shot เลย ปาใส่เลยนี่ครับ drop เปล่า ขึ้นไหม เอ้ยไม่ขึ้นนะฮะหรือว่ามันติด cutscene ก็เลยไม่เห็นเดี๋ยวรออีกรอบนึงต้องตีไกลๆเว้ยสูตรในการตีนะครับแนะนำใช้ทรงจินวูนะครับช่วงนี้ทรงจินวูก็ทำง่ายๆนะครับหลายๆอย่างอ๋อนี่ไง drop นะฮะแต่ว่าผมตันไปละเดี๋ยวเราคอยไปเอามาอีกห้าร้อยนะครับตอนนี้ก็เอามาเปิดก่อนห้าร้อยอันนะครับคือเปิดห้าร้อยอันมันไม่ติดอะไรหรอกเว้ยมันติดอย่างเดียวคือนี่ครับ เราต้องมานั่งคลิก ทีละอันผมว่าผมอาจจะต้องใช้ auto click นะมาครับผมลองเปิดที่กล่องแรกก่อนเลยนะครับปึ๊บ ได้อะไรเนี่ยผมอยากให้ตอนที่เปิดกล่องอ่ะมันเด้งเข้าตัวไปเลยเว้ยคือผมขี้เกียจมานั่งคลิกนะฮะกล่องที่สองปึ๊บโอ้ Orb Atomic เปิดไปก่อนครับกล่องที่สาม กล่องที่สี่ กล่องที่ห้า <laughs> โคตรเกลือเลยกล่องที่หกกล่องที่เจ็ดเฮ้ยอะไรเนี่ย Dragon Blade กล่องที่แปด กล่องที่เก้า oh my god ยังเกลือกล่องที่สิบ น้ำยาปรับผ้านุ่มมันจะมาเยอะเกินไปละกล่องที่สิบเอ็ดโอ้โหยังเกลือเลยครับกล่องที่สองแฮดมิกูมิน นี่ผมยังไม่ทำนะอาจจะได้ไปทำด้วยนะขอแอดมินโปรดเมตตานะครับการที่เราสามารถเอาออกมาหลายๆอันได้โดยการเขียนนะครับว่าจะออกมากี่อันแล้วก็เอาออกมาได้เลยมาฮะ ปึ๊บโอ้เกลือมาก โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหเกลือมากครับไม่ได้เลยนะครับประมาณสี่สิบกล่องนะตอนนี้โอเคครับมาอีกสิบกล่อง ชึบดูคนเกลือแล้วมีความสุขไม่มีเลยนะครับไม่มีวี่แววเลยมันมีจริงๆเหรอวะแต่มันน่าจะมีโอกาสแหละเนื่องจากมันเป็นเอ่อของ Secret หมดเลยนะครับทั้งหมดนี้ไม่รู้ว่าได้จริงหรือเปล่าโอเคช่างมันครับมาหนึ่งร้อยกล่องแรกนะครับผมจะเปิดด้วยมือนะฮะแต่ว่าอีกสี่ร้อยกว่ากล่องนี่อาจจะต้อง auto click นะครับ โอ้โหไม่ได้เลยนะครับมันจะได้จริงๆใช่ไหมเนี่ยทำไมมันได้แต่ของซ้ำๆวะ U E E R เกิดนะครับใครจะได้ของแต่งก็สามารถตี U E E R ได้เลยครับเปิดมาประมาณเกือบสิบนาทีแล้วนะครับก็ยังคงไม่ drop นะครับสักอันเลยโดนต้มนะฮะนั่งเปิด หนึ่งพัน กล่องแม่งไม่มีในกล่องเฮ้ย ดับเบิลแคทมานะครับผมว่าน่าจะมีโอกาสเยอะแต่แค่มันยากนะครับมันยากมากๆเลยเว้ยโอกาสนั้นอ่ะมันน้อยกว่าการที่เขาจะมาชอบคุณอีกอะลุยกันต่อครับอีกยี่สิบกล่องไปแบบรวดเร็วครับไปแบบรวดเร็ว จึ๊บเกลือนะครับตอนนี้ฮะออกมาอีกสองร้อยกล่องนะครับโอเคครับเรามาเริ่มเปิดกันเลยนะครับซึ่งผมก็อาจจะไม่ได้เก็บของทุกอันนะเนื่องจากเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปนะครับผมจะเก็บแค่ของที่มันแบบจำเป็นอย่างเช่นไข่นี่ครับเก็บเลย โอเคป่ะ ไปกันต่อครับมันจะได้หรือเปล่าไม่รู้ฮะแต่ว่าได้เหนื่อยแน่นอน เอาละครับตอนนี้ก็มาถึงหนึ่งอันสุดท้ายของสองร้อยอันที่เราออกมาแล้วนะครับปึ๊บ <laughs> โคตรเกลือนะในกระเป๋าเราก็จะมีของประมาณนี้นะครับของที่เอ่อเรียกได้ว่าเป็นขยะนะครับเราไม่ได้ต้องการในตอนนี้แล้วนะเพราะงั้นก็จะรีตัวออกไปเลยนะครับอืมมาเริ่มกันต่อครับอีกสองร้อยอันเดี๋ยวออกมาแป๊บเอาออกมาเรียบร้อยครับอีกสองร้อยอันก็จะครบห้าร้อยแล้วครับตรงนี้ยังขาดอีกห้าร้อยนะฮะมาครับผมเริ่มกันต่อเลย อืมอันแรกก็เกลือเลยครับไม่มีวี่แววว่าจะได้เลยนะครับแม้กระทั่งหัวใจเงานะก็ไม่มีเลยนะได้ของที่ดีสุดก็น่าจะเป็นเอ่อไข่ของอันนี้นะครับโอคารุนที่เหลือคือมีแต่ขยะทั้งนั้นเลยมันจะมีโอกาสได้จริงๆหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับแต่มันคือกล่อง Secret มันน่าจะมีโอกาสแหละหมดไปยี่สิบแล้วครับไวมาก โอเคเข้ามาสิบอันสุดท้ายนะครับจากสองร้อยอัน รอบนี้ไปไวมาก อีกห้าร้อยนะครับ เราต้องเปิดอย่างเงี้ย โอเคหมดแล้วครับห้าร้อยอันสรุปก็คือไม่ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Heart of Shadow นะครับ Blood of Shadow หรือว่า Shadow Ring Heaven Ring เนี่ยคือแม่งไม่มีสักอันเลยนะครับมันจะมีโอกาสได้จริงๆเหรอวะแต่ว่าได้เก้าอี้มานะถือว่าดีครับผมไม่แน่ใจว่าทำอะไรได้บ้างอาจจะทำเวอร์จิลได้อย่างเดียวนะครับหรือเปล่าวะพอเดี๋ยวเราได้ไปเอากล่องเพิ่มนะครับอีกห้าร้อยของไม่พอนะฮะมาขอของเด็ก <laughs> ตอนแรกว่าจะให้ที่เก็บของ auto แรกนะแต่ว่าเขามีแล้วนะครับน่าเสียดายมากตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับทั้งหมดห้าร้อยอันนะครับตอนแรกผมมีสามร้อยสามสิบนะก็เลยไปขอเขามาเพิ่มนะครับอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบมาต่อกันครับห้าร้อยอันจะได้หรือเปล่าเอาละครับตอนนี้กล่องทั้งหมดห้าร้อยอันนะครับก็อยู่ในตัวผมหมดแล้วนะครับเอามาทีเดียวเลยดีกว่านะจะได้ไม่เสียเวลานะครับเราไปแบบรวดเร็วเลยครับเฮ้ยขอให้ออกเถอะสักอันหนึ่งก็ยังดี แหวนอะไรก็ได้นะฮะขอให้เป็นแหวน ดูดิไม่ได้เลยนะครับรอบละสิบอันนะฮะห้าร้อยก็ห้าสิบรอบทำอย่างนี้ห้าสิบรอบโอเค มา มาครับสามอันสุดท้ายแล้วนะครับไม่ได้สักอันเลย ฟึบฟึบ แล้วก็อันสุดท้ายมา โอเค หนึ่งพัน อันนะครับกล่อง หนึ่งพัน กล่องไม่ได้เลยนะครับสักอันหนึ่งนะฮะแม้แต่แหวนเงานะครับก็ไม่มีเลยเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ <laughs> ไม่ได้อะไรเลยไม่รู้ว่ามีโอกาสในการ drop หรือเปล่าแต่ผมคิดว่าน่าจะมีแหละเพียงแต่ว่ามันน้อยมากเลยนะครับแนะนำว่าไปนั่งตีเอาน่าจะมีโอกาสในการ drop เยอะกว่านะครับน่าจะเยอะกว่าการมานั่งเปิดกล่องนะจากกล่อง rate drop น่าจะค่อนข้างที่จะหนังหมาด้วยนะครับโอเคป่ะเดี๋ยวเราได้กลับโลกหนึ่งแล้วก็ไป craft สุคุนะแล้วก็หลายๆอย่างที่เรายังไม่มีนะครับมาเล่นดูว่ามันจะเก่งหรือเปล่ามันจะเท่แค่ไหนมาครับกลับมาแล้ว อ่าได้มาแล้วครับสุคุนะในลอง skill หน่อยดิ เอ็ม วัน ไม่ได้ครับเป็นในเรื่องของเออ special นะครับ skill แรก ออกเป็นการตัดนะฮะ นี่ฮะโอเค skill X โอ้ยอันนี้ดี อู้แต่ว่าไม่ตายว่ะ โอ้จบละมันไม่ตายค่อนข้างเบานะ นี่ครับ โอเคต่อไปครับผม skill C ฟูกะนะครับอันนี้ บึ้ม ประมาณนี้ต่อไปครับ skill C นี่ครับการอาเขตแน่นอน
領域展開。福間水。
โอ้ไม่ได้เห็นการอาเขตของสุคุนะมานานนะครับ นานทีได้กลับมาเล่น แล้วก็ตัดน่าจะนานนะครับน่าจะตัดนานพอสมควร นี่ครับประมาณนี้ แล้วมอนไม่เกิดอ่ะ มันไม่เกิดในอาณาเขตหรอ โอ้จบเลยงี้ต่อไป skill F เป็นการ healing นะฮะอันนี้โอเคสำหรับในคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ผมด้วยสักคนละทีนะครับใครที่เปิดกล่องแล้วได้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับก็ไว้เจอกันครับบ๊ายบายครับผม